สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับเรื่องแรกที่เรานำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อพัฒนาการผลิตถั่วเหลืองครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นครับซึ่งปัจจุบันครับปริมาณผลผลิตถั่วเหลืองของประเทศไทยนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศและก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับขณะที่ความต้องการใช้ถั่วเหลืองในประเทศมีอยู่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านตันต่อปีแต่ประเทศไทยครับณปัจจุบันผลิตได้เพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตันต่อปีจึงต้องมีการนำเข้าถั่วเหลืองจากต่างประเทศจำนวนมากถึง สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้า ล้านตันต่อปีครับมูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปีนะครับรวมถึงพื้นที่การเพาะปลูกในประเทศนั้นลดลงไม่สร้างแรงจูงใจเนื่องจากมีพืชอื่นที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าครับซึ่งหากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่ประชุมครับจึงมีมติอนุมัติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณจำนวน หกจุดเก้า ล้านบาทสำหรับดำเนินการโครงการวิจัยพัฒนาพันธุ์ถั่วเหลืองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งขับเคลื่อนงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ๆเพื่อเพิ่มผลผลิตปรับปรุงพันธุ์ให้มีคุณภาพและผลผลิตที่ดีขึ้นเพื่อให้เกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงทนต่อโรคและเพิ่มคุณภาพผลผลิตทางการเกษตรพร้อมทั้งมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.ประสานการทำงานร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อสนับสนุนการพัฒนางานวิจัยด้านการเกษตรร่วมกันต่อไปค่ะสำหรับโครงการวิจัยพัฒนาพันธุ์ถั่วเหลืองเกิดขึ้นเนื่องจากการใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวนั้นมีการสูญเสียผลผลิตทำให้ผลผลิตของพืชไร่ตระกูลถั่วของไทยต่ำกว่าที่ควรจะเป็นโดยการสูญเสียผลผลิตการใช้เครื่องจักรในการเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองนั้นอาจสูงถึง หกสิบ กิโลกรัมต่อไร่หรือมากกว่าดังนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการจึงมุ่งพัฒนาถั่วเหลืองให้มีความยาวของข้อแรกที่ติดฝักสูงจากพื้นดินเพิ่มมากขึ้นค่ะเพื่อปรับปรุงพันธุ์ถั่วเหลืองเชียงใหม่ หกสิบ ให้มีความยาวของข้อแรกเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอย่างน้อย ห้า เซนติเมตรและเป็นการรวบรวมเชื้อพันธุกรรมถั่วเหลืองและจัดฐานข้อมูลลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตผลผลิตและองค์ประกอบทางเคมีของเมล็ดถั่วเหลืองสำหรับใช้ในการวิจัยและพัฒนาพันธุ์โดยมีระยะเวลาดำเนินงานทั้งหมด ห้า ปีโดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดำเนินการในพื้นที่แปลงทดลองได้แก่ภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแม่ฮ่องสอนศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัยและศูนย์วิจัยพืชไร่ขอนแก่นรวมถึงแปลงเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านและจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ทั้งนี้นะครับโครงการดังกล่าวจะทำให้ได้เชื้อพันธุกรรมถั่วเหลืองที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมจำนวน สองร้อยถึงสอง องร้อยห้าสิบ สายพันธุ์นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมหรือ นอน จี เอ็ม โอ พร้อมกับข้อมูลลักษณะทางสันฐานวิทยาลักษณะทางพืชไร่ผลผลิตองค์ประกอบและชีวเคมีครับซึ่งมีโปรตีนและน้ำมันในเมล็ดรวมทั้งได้ถั่วเหลืองสายพันธุ์ใหม่จำนวนหนึ่งสายพันธุ์ที่มีลักษณะและผลผลิตเหมือนกับพันธุ์เชียงใหม่หกสิบครับแต่มีข้อแรกของการเกิดฝักเพิ่มสูงขึ้นอย่างน้อยกว่าเดิมห้าเซนครับรวมถึงเกษตรกรผู้ปลูกถั่วเหลืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดเชียงใหม่ที่เก็บเกี่ยวโดยใช้เครื่องเก็บเกี่ยวมีผลผลิตถั่วเหลืองต่อไร่เพิ่มขึ้นอย่างน้อยร้อยละสิบครับเนื่องจากมีการสูญเสียผลผลิตด้วยเครื่องเก็บเกี่ยวนี้ลดลงครับทั้งนี้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับจะติดตามดำเนินการโครงการวิจัยดังกล่าวในทุกไตรมาสรวมถึงบูรณาการข้อมูลสินค้าเกษตรเพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุเป้าหมายการวิจัยครั้งนี้ต่อไปครับ
มันต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานจัดงานวันคล้ายวันสถาปนา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีกรมชลประทาน ภายใต้แนวคิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีพลังน้ำพลังอนาคต โดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสะท้อนภารกิจสำคัญของกรมชลประทานในการสืบสานพระราชปณิธานด้านการบริหารจัดการน้ำขยายโอกาสการเข้าถึงน้ำในทุกพื้นที่เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกภาคส่วนทั่วประเทศค่ะ
โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับกรมชลประทานได้มีการดำเนินบริหารจัดการทรัพยากรน้ำควบคู่ไปกับการป้องกันความเสียหายจากน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติพร้อมทั้งมุ่งมั่นเดินหน้าปฏิบัติงานภายใต้การบริหารตามนโยบาย อาร์ ไอ ดี United ครับภายใต้แนวคิดร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืนครับซึ่งมีจุดหมายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ ปีตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ ครับและมุ่งสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เน้นการทำงานร่วมกันอย่างมีมาตรฐานบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนตลอดจนพัฒนาเทคโนโลยีรวมถึงตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการครับอีกทั้งยกระดับการทำงานในองค์กรให้ทันสมัยสามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกครับและตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันพร้อมกับเดินหน้าการพัฒนางานอย่างไม่หยุดนิ่งและมุ่งสู่การบริหารจัดการน้ำที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไปครับ
สำหรับการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมากรมชลประทานสามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สนับสนุนทุกภาคส่วนอย่างเพียงพอ โดยเฉพาะด้านการเกษตร มีพื้นที่การเพาะปลูกข้าวนาปรังทั่วประเทศกว่า สิบ ล้านไร่ เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมากว่า เก้าแสน ไร่ โดยไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำ ในส่วนด้านพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางระกำ มีการวางแผนเพาะปลูกได้อย่างเหมาะสม ส่งผลให้สามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกได้ค่ะ เพิ่มขึ้นอีก หกหมื่น ไร่ค่ะ โดยผลผลิตไม่ได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งเดินหน้ารับมือฤดูฝน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้มากที่สุดนะคะ
สำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อขยายศักยภาพการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวและข้าวคุณภาพดีภายใต้โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดสุพรรณบุรีครับซึ่งการจัดงานดังกล่าวนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรโดยเฉพาะกลุ่มนาแปลงใหญ่และศูนย์ข้าวชุมชนได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการลดต้นทุนเพิ่มคุณภาพและเพิ่มผลผลิตเน้นย้ำนโยบายตลาดนำการผลิตครับเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการรวมกลุ่มเกษตรกรแบบแปลงใหญ่ ซึ่งช่วยให้เกษตรกรได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้และวางแผนการผลิตอย่างเป็นระบบตลอดห่วงโซ่อุปทาน ทำให้สามารถลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพและกำหนดชนิดผลผลิตให้ตรงกับความต้องการของตลาด นอกจากนี้รัฐบาลยังช่วยกำหนดตลาดล่วงหน้า สนับสนุนการแปรรูปเกษตรมูลค่าสูง และใช้การตลาดสมัยใหม่เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรรายย่อยทั้งด้านการผลิตและการจำหน่าย อีกทั้งการรวมกลุ่มยังเพิ่มอำนาจต่อรองและสร้างโอกาสขยายตลาดสู่ต่างประเทศอีกด้วยนะคะ
ทั้งนี้ครับยังได้มีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำนาที่มีคุณภาพแม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกรมการข้าวจะผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ตันแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประเทศครับที่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม ล้านตันนะครับดังนั้นศูนย์ข้าวชุมชนและกลุ่มนาแปลงใหญ่จึงเป็นช่องทางสำคัญนะครับในการเติมเต็มปริมาณเมล็ดพันธุ์ที่ยังขาดแคลนอยู่โดยยึดหลักการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเองในชุมชนแล้วกระจายไปสู่ชุมชนของตนเองและชุมชนข้างเคียงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงพร้อมที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความมั่นคงและมั่งคั่งส่งผลให้เศรษฐกิจและประเทศชาตินั้นมั่นคงตามไปด้วยครับซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับจะเป็นการเสริมสร้างความตระหนักรู้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการลดต้นทุนการยกระดับคุณภาพข้าวเพื่อนำนโยบายการพัฒนาข้าวไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ทั่วประเทศครับ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์ค่ะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้านโยบายสำคัญของรัฐบาลในการปรับปรุงและพัฒนาสิทธิ์ในที่ดินของรัฐของสปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร โดยบรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้เพื่อให้การดำเนินนโยบายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.จึงได้จัดตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว Aeroforce โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งรัดในการดำเนินการตอบสนองภารกิจสำคัญของสปก.ในการปรับปรุงและยกระดับเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินมีสิทธิ์ในที่ดินอย่างมั่นคงสามารถใช้เป็นหลักประกันเพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพชีวิตในระยะยาวค่ะโดยทำการลงพื้นที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในทั่วทุกจังหวัดโดยมีจังหวัดนำร่องสามจังหวัดได้แก่นครราชสีมาอุบลราชธานีและจังหวัดสระแก้วค่ะ
ครับโดยจังหวัดแรกนะครับก็คือจังหวัดอุบลราชธานีครับเนื่องจากเป็นจังหวัดเป้าหมายที่มีการออกโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวนมากที่สุดประมาณ เจ็ดหมื่น ฉบับนะครับโดย Aeroforce นะครับได้เข้าไปเสริมทัพเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานร่วมกันเร่งรัดการทำโฉนดเพื่อการเกษตรรวมทั้งแก้ไขปัญหาให้ครอบคลุมทุกจุดนะครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพื่อให้บรรลุนโยบายสำเร็จได้ไวยิ่งขึ้นครับโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นทำงานอย่างรวดเร็วโปร่งใสใส่ใจเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับพร้อมกันนี้ครับได้มอบแนวทางให้หน่วย Aeroforce ครับยึดหลักแนวทางดังนี้คือ หนึ่ง ทำงานด้วยหัวใจ ของผู้ให้บริการสาธารณะที่รับฟังเข้าใจและตรงกับความต้องการของประชาชนครับ สอง รักษาความถูกต้องตามกฎหมายและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกระบวนการภาครัฐและสามครับร่วมแรงร่วมใจทำงานเป็นทีมเพราะภารกิจครั้งนี้ครับต้องอาศัยความร่วมมือในทุกระดับครับ
สำหรับ Aero Force เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วที่แสดงถึงพลังความเป็นหนึ่งเดียว ความรับผิดชอบ ความร่วมมือและประสิทธิภาพของบุคลากรสปก.ในส่วนกลางที่ร่วมกันในการแก้ไขสถานการณ์ที่ต้องการกำลังคนและความรวดเร็วในการปฏิบัติภารกิจของสปก.เป็นพลังในการขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญนี้ โดยทำการลงพื้นที่ปฏิบัติด้วยหัวใจที่ยึดถือประโยชน์ของเกษตรกรเป็นสำคัญ และยึดหลักการปฏิบัติงาน สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง ยึดหลักกฎหมายและแนวนโยบายของสปก.เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด สอง ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ สาม ปฏิบัติงานด้วยความสุภาพอดทนใส่ใจความเดือดร้อนของเกษตรกร และ สี่ มีวินัยตรงต่อเวลาปฏิบัติงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคง และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่พบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซต์สักครู่เดียวค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมหม่อนไหมจัดงานประกวดเส้นไหมตรานกยูงพระราชทานและผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมถึงสนับสนุนการรวมตัวกลุ่มอาชีพเลี้ยงไหมและกิจการหม่อนไหมอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติให้ดำรงอยู่สืบไปครับสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
ทางกรมหม่อนไหมจัดมาเป็นประจำทุกปีนะคะซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดีทุกๆปีที่ผ่านมามันก็เป็นการส่งเสริมให้พี่น้องผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ผู้ทอผ้าไหมเนี่ยได้มีกำลังใจ ในการที่จะ โชว์ผลงานแล้วก็ได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากทางกรมหม่อนไหมนะคะซึ่งทางกรมหม่อนไหมเนี่ยก็สารงานถวายงานให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงมาโดยตลอดในห้วงรัชกาลปัจจุบันเราก็ถวายงานให้กับสมเด็จสิริวัณวรีนะคะเพราะว่าพระองค์มาสารงานต่อจากสมเด็จย่า แล้วก็สิ่งที่ทางกรมหม่อนไหมยังต้องการทำเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายจำนวนเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้เข้ามาร่วมเป็นเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันลดลงทุกปีอันนี้ต้องขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะว่ามาสร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมกันนะคะด้วยการเป็นผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน คนเท่านั้นเองที่ขึ้นทะเบียนอยู่กับกรมหม่อนไหมจากเดิมที่เราเคยมีอยู่เกินแสนเราก็หวังว่าภายในปีสองปีนี้เราจะสามารถเพิ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้มากขึ้นเพราะว่าการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยมันเป็นต้นน้ำการทอไหมเป็นผ้าไหมแล้วเนี่ยก็คือปลายน้ำเป็นผลงานละแต่ถ้าตรงต้นน้ำเนี่ยเราขาดบุคลากรก็จะกลายเป็นปัญหาของห่วงโซ่การผลิตก็หวังว่าเราจะสามารถเพิ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมได้จากการจัดงานในวันนี้ด้วยนะคะจะช่วยส่งเสริมประชาสัมพันธ์ในด้านนี้ด้วยค่ะก็ทางกรมหม่อนไหมก็เป็นผู้ที่ให้ตรานกยูงพระราชทานอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่จะเป็นการรับรองคุณภาพเป็นการที่จะบอกได้ว่าที่มาของผ้าไหมนั้นมีกระบวนการการผลิตมาอย่างไรซึ่งทำให้ต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจผลงานของผ้าไหมไทยมากขึ้นเราเป็นส่วนเสริมอะค่ะเราคงจะไม่ใช่ส่วนที่จะไปตีตลาดขายผ้าอะไรแต่เราสนับสนุนงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งภาคเอกชนที่ทำงานในการส่งเสริมผ้าไหมไทยด้วยนะคะก็คือเรื่องบุคลากรอย่างที่ได้เรียนไปอะค่ะว่าจำนวนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเนี่ยลดลงลดลงทุกปีนะคะซึ่งเราก็เข้าใจว่าโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุเกษตรกรสูงอายุมากขึ้นก็ไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็มีแผนในการเชิญชวนเกษตรกรคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมกับเราให้มากขึ้นค่ะเขาก็มีอยู่ ยี่สิบห้า ศูนย์ทั่วประเทศนะคะที่ทำการเชิญชวนให้พี่น้องคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมกับเราจริงๆไม่ใช่เฉพาะเรื่องปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะภาคการเกษตรทั้งหมดเลยที่เกษตรกรเราตอนนี้เนี่ยคนรุ่นใหม่เราอยากจะให้เข้ามามากขึ้นเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเกษตรกรเราเนี่ยอายุเกิน หกสิบ ไปซะส่วนใหญ่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งเพราะงั้นเนี่ยถ้าไม่มีการเติมคนรุ่นใหม่เข้ามาในภาคการเกษตรท้ายที่สุดเนี่ยเราจะหมดเรื่องของบุคลากรที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราตระหนักเป็นอย่างดีทุกภาคอุตสาหกรรมรวมถึงภาคเกษตรด้วยนะคะที่ต้องเชิญชวนคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมกันค่ะ
คุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญในการส่งเสริมเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าไหมซึ่งนับว่าเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบสานกันต่อมาอย่างยาวนานนะครับกรมหม่อนไหมครับได้มีการส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่อให้คนรุ่นใหม่ประชาชนทั่วไปที่สนใจนั้นนะครับหันมาประกอบอาชีพนี้กันมากขึ้นผ่านนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถสร้างรายได้ที่สูงขึ้นรวมถึงเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาด้านหม่อนไหมให้คงอยู่สืบไปครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเราพูดถึงกาแฟแล้วจะมีความรู้สึกกระปี้กระเป๋าเนื่องจากกาแฟมีคาเฟอีน ซึ่งช่วยให้สมองตื่นตัวและลดความง่วงได้ ซึ่งนั่นก็คือประโยชน์สำคัญของกาแฟค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นเปลือกกาแฟที่เหลือทิ้งหลังจากการแปรรูปมักจะนำไปกองทิ้งไว้แล้วนำไปทำลายโดยเปล่าประโยชน์ วันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอบำรุงดินดีพืชโตงามด้วยปุ๋ยจากเปลือกกาแฟช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชลดการใช้ปุ๋ยเคมีและลดปริมาณขยะได้เป็นอย่างดีมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ครับคุณผู้ฟังครับกาแฟเป็นไม้พุ่มทรงสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับใบเดี่ยวลำต้นมีลักษณะตรงครับมีกิ่งออกมาจากลำต้นครับขนานกับพื้นดินหรือห้อยต่ำลงซึ่งในแต่ละกิ่งก็จะมีดอกกาแฟคล้ายๆกับดอกมะลิป่าหรือรูปดาวมีกลิ่นหอมก้านสั้นนะครับโดยผลกาแฟจะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกหว้าครับเมื่อสุกเต็มที่จะมีรสหวานเล็กน้อยมีลักษณะเป็นยางเหนียวเปลือกนอกจะมีสีแดงเข้มหรือเหลืองแล้วแต่สายพันธุ์นะครับซึ่งผลภายในก็จะมีเมล็ดกาแฟด้านหนึ่งจะมีลักษณะโค้งอีกส่วนหนึ่งจะมีลักษณะเรียบมีร่องตรงกลางครับโดยหนึ่งผลจะมีเมล็ดกาแฟสองเมล็ดในแต่ละเมล็ดจะมีเยื่อบางๆสีเงินหุ้มอยู่ซึ่งเรียกว่าเปลือกกะลากาแฟครับเมื่อกระเทาะกะลานี้ออกก็จะเหลือเมล็ดกาแฟที่มีสีขาวเมื่อแห้งก็จะเป็นสีเขียวอ่อนเก็บไว้นานๆก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำครับ
สำหรับการนำเปลือกกาแฟมาใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรได้ โดยธาตุอาหารในปุ๋ยหมักจากเปลือกกาแฟจะมีปริมาณในระดับที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับปุ๋ยหมักทั่วไป ซึ่งมีแร่ธาตุต่างๆที่จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์และแข็งแรง แต่ก่อนที่จะนำเปลือกกาแฟไปใช้ทางการเกษตรควรมีการหมักเปลือกกาแฟก่อนเพื่อช่วยลดความเป็นพิษให้กับพืชและจุลินทรีย์ในดิน อีกทั้งเป็นการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารและกระตุ้นการดูดซึมธาตุอาหารของพืชอีกด้วยค่ะ โดยวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักจากเปลือกกาแฟนั้นก็มีดังต่อไปนี้ เปลือกกาแฟ หนึ่งพัน กิโลกรัม มูลสัตว์ สองร้อย กิโลกรัม และสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งจำนวนหนึ่งซอง สำหรับวิธีการทำกองปุ๋ยหมักจากกาแฟ เริ่มจากนำวัสดุต่างๆมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วขึ้นกองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้มีขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว สาม เมตร และสูง หนึ่งจุดห้า เมตร หรือสามารถกองวัสดุผลิตปุ๋ยหมักเป็นชั้นสลับกัน จากนั้นให้นำสารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งมาผสมในน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยให้กวนประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อกระตุ้นให้จุลินทรีย์เกิดการย่อยสลาย แล้วนำไปรดกองปุ๋ยหมัก และเติมน้ำในกองปุ๋ยให้มีความชื้น โดยทุกๆ สิบห้า วันให้ทำการพลิกกลับกองปุ๋ยเพื่อเพิ่มออกซิเจนในกองปุ๋ย ช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นในการย่อยสลายวัสดุ และทำให้กองปุ๋ยมีอุณหภูมิสม่ำเสมอ โดยปุ๋ยหมักจากเปลือกกาแฟจะใช้เวลาในการหมักอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ซึ่งปุ๋ยหมักที่มีการย่อยสลายเสร็จสมบูรณ์ สามารถสังเกตเบื้องต้นได้ อย่างเช่นสีของปุ๋ยหมักมีสีน้ำตาลเข้มปนดำ กลิ่นของกองปุ๋ยหมักมีกลิ่นหอมเหมือนดิน ไม่มีกลิ่นฉุน และในกองปุ๋ยหมักมีอุณหภูมิที่เย็นลง ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
ครับและสำหรับการนำปุ๋ยหมักจากเปลือกกาแฟไปใช้ในนาข้าวนั้นก็สามารถใช้ได้ สอง ตันต่อไร่ครับโดยการหว่านให้ทั่วพื้นที่แล้วไถกลบก่อนการปลูกครับก็จะช่วยบำรุงดินทำให้ดินนั้นร่วนซุยมีธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้นครับทำให้ข้าวที่ปลูกเจริญเติบโตงอกงามมีความสมบูรณ์สำหรับพืชไร่ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับโดยใช้ปุ๋ยหมักเปลือกกาแฟประมาณสองตันเช่นเดียวกันครับโรยเป็นแถวตามแนวปลูกพืชและคลุกเคล้ากับดินนะครับในส่วนการใช้ปุ๋ยหมักในพืชผักนั้นสามารถใช้ได้สี่ตันต่อไร่หว่านให้ทั่วแปลงปลูกแล้วไถกลบขณะเตรียมดินสำหรับไม้ผลครับให้ใช้ในช่วงเตรียมหลุมปลูกครับโดยให้ใช้ปุ๋ยหมักประมาณยี่สิบกิโลกรัมต่อหลุมคลุกเคล้ากับปุ๋ยหมักใส่กับดินรองก้นหลุมครับและต้นพืชที่เจริญเติบโตแล้วก็ให้ใช้ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อต้นโดยขุดร่องลึกประมาณสิบเซนตามแนวทรงพุ่มของต้นแล้วตามด้วยการใส่ปุ๋ยหมักลงในร่องแล้วกลบด้วยดินหรือจะหว่านให้ทั่วภายใต้ทรงพุ่มก็ได้ครับ
ข้อควรระวังในการใช้ปุ๋ยหมักจากกาแฟเมื่อหมักได้ที่แล้วควรรีบนำไปใช้ทันที มิฉะนั้นอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของด้วง เช่นด้วงแรดมะพร้าวเป็นต้น อีกทั้งควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เนื่องจากเปลือกกาแฟมีคาเฟอีนและเทนนินที่อาจยับยั้งการงอกของเมล็ดและการเจริญเติบโตของต้นอ่อน และไม่ควรใช้กับพืชที่ไม่ชอบดินกรด ที่สำคัญควรสังเกตการตอบสนองของพืชหลังใส่ปุ๋ยหมักจากเปลือกกาแฟ หากพบว่าใบเหลืองหรือเหี่ยวควรลดปริมาณหรือหยุดใช้ทันทีค่ะ
ครับและอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการทำน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกกาแฟเป็นอีกหนึ่งวิธีในการใช้วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพซึ่งน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกกาแฟก็จะมีธาตุอาหารต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมรวมไปถึงจุลินทรีย์ต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชและที่สำคัญนะครับยังเป็นการป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชได้อีกด้วยครับโดยวัตถุดิบในการทำน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกกาแฟนั้นก็มีดังต่อไปนี้นะครับโดยให้เตรียมเปลือกกาแฟประมาณสามสิบหกกิโลกรัมน้ำตาลทรายสิบสองกิโลกรัมน้ำเปล่าที่ไม่มีคลอรีนนะครับหกสิบลิตรถังพลาสติกพร้อมฝาปิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรครับสำหรับวิธีการทำนั้นก็ให้นำเปลือกกาแฟและน้ำตาลทรายใส่ลงไปในถังพลาสติกครับผสมส่วนผสมให้คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปครับปิดถังแนะนำว่าให้เก็บไว้ในจุดที่ไม่โดนแสงแดดนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งปีครับเมื่อครบกำหนดก็ให้นำมากรองเพื่อแยกกากออกแล้วนำน้ำไปใช้ในการเกษตรต่อไปได้ครับ
การใช้ประโยชน์จากน้ำหมักชีวภาพจากเปลือกกาแฟสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยให้กับพืชโดยตรงได้ค่ะ แต่จะต้องมีการนำไปผสมกับน้ำให้เจือจางก่อน ให้เหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด ซึ่งจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถใช้ป้องกันโรคและแมลง เช่นเพลี้ยแป้ง เพื่อสามารถใช้ในการกำจัดน้ำเสีย โดยใช้น้ำหมักชีวภาพผสมร่วมกับน้ำเปล่า เพื่อให้เกิดการเจือจางแล้วทำการฉีดพ่นในช่วงเวลาที่แดดไม่จัด ซึ่งจะช่วยลดการใช้สารเคมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ
นอกจากการใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรแล้วนะครับเปลือกกาแฟยังนิยมนำมาแปรรูปเป็นชาชงดื่มหรือเรียกว่าคัสคาร่านะครับเมื่อนำมาชงดื่มก็จะให้รสสัมผัสของชาที่อมเปรี้ยวอมหวานมีปริมาณคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟครับซึ่งคัสคาร่าเป็นชาที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการครับอย่างเช่นช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันช่วยลดความเครียดและก็ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นอีกนะครับนอกจากนี้เปลือกกาแฟสามารถนำมาใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมขึ้นรูปเป็นกระถางสำหรับปลูกต้นไม้เพื่อเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการลดการใช้พลาสติกหรือยังนำมาผลิตเป็นถ่านอัดแท่งเพื่อเป็นเชื้อเพลิงหรือไบโอชาสำหรับการปรับปรุงดินได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ
การใช้ประโยชน์จากเปลือกกาแฟไม่เพียงแค่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ยังช่วยลดการใช้สารเคมีลดปริมาณขยะและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีไปด้วยเช่นกันค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆนะครับหรือต้องการติชมรายการก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้าหรือติดต่อผ่านอีเมลครับ moacpr แอท จีเมล ดอท คอม และนอกจากนี้นะครับทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะ พบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ ตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ